แล้วก็โรยด้วยกระเทียมและตามด้วยพริกค่ะ แบบนี้เลย นี่เลยค่ะเมนูข้าวต้มไก่ทรงเครื่องของอุ๋ย สวัสดีค่ะกลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะวันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะชวนทุกคนมาทำข้าวต้มไก่ทรงเครื่องช่วงนี้ฝนตกค่ะเรามาทานข้าวต้มร้อนๆไล่หวัดกันค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะนี่เลยค่ะเรามาดูส่วนประกอบนี่เลยค่ะข้าวต้มทรงเครื่องไก่ก็ต้องมีไก่ค่ะวันนี้อุ๋ยก็จะใช้เป็นปีกบนห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลค่ะแล้วอุ๋ยก็จะใช้เป็นข้อค่ะใครชอบทานขาไก่สามารถใช้ขาไก่ตีนไก่ได้เลยนะใครชอบกินข้อไก่แบบนี้ก็ได้ค่ะนานๆกินทีนะกินเยอะก็ไม่ไหวนะคะ ส่วนไก่ก็จะใช้เป็นไก่สะโพกค่ะหรือเรียกว่านอสอนะนี่เลยค่ะไก่น่องติดสะโพกค่ะสามชิ้นแล้วอุ๋ยก็นำมาสับเลยค่ะสับให้ติดกระดูกแบบนี้นะนี่เลยให้มีกระดูกติดด้วยเวลาเคี้ยวก็จะได้เป็นเพลินค่ะนี่เลยค่ะข้าวต้มก็ต้องมีข้าวนะอุ๋ยก็จะใช้เป็นข้าวสุกนะคะที่หุงไว้แล้วเหลือทานไม่หมดสามารถนำมาทำเมนูนี้ได้เลยค่ะนี่เลยตัวไล่หวัดของเราก็จะมีหอมค่ะหอมแดงให้ใช้เป็นหอมไทยนะเขาจะมีความฉุนกว่าค่ะปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยค่ะ กระเทียมค่ะกระเทียมสามหัวใช้เป็นกระเทียมจีน หอมก็ประมาณสักหนึ่งร้อยกรัมนะหนึ่งขีดแล้วก็ข้าวโพดอ่อนเพิ่มสีสันด้วยแครอทค่ะ ส่วนเครื่องเคียงค่ะก็จะมีพริกแห้งทอดใบแมงลักมะนาวนี่เลยค่ะก็มีกระเทียมเจียวนะนี่อุ๋ยก็เจียวเอาไว้สะดวกดีค่ะเวลาเราทำเมนูอะไรก็ง่ายมากเลยนะอุ๋ยก็สอนไว้แล้วสามารถดูได้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นกระเทียมจีนนะเจียวออกมาได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่ปีกบนลงไปเลย ปีกบนเขาจะสุกช้านะอุ๋ยก็จะต้มปีกบนก่อนใครไม่เน้นไก่ก็ไม่ต้องใส่ไก่เยอะนะอันนี้อุ๋ยจะเน้นเครื่องเน้นไก่แล้วก็ตามด้วยข้อไก่ลงไปเลยค่ะจะได้เปื่อยๆถ้าเป็นตีนไก่ขาไก่ใส่ลงไปได้เลยนะจะได้เปื่อยค่ะ ตอนเราต้มเราอย่าใช้น้ำเยอะค่ะต้มไก่นะไม่อย่างนั้นกว่าเขาจะนุ่มกว่าจะ สุกต้องใช้เวลานานค่ะให้เราใช้น้ำน้อยๆแบบนี้ค่ะ ให้พอท่วมไก่ที่เราใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะนี่ค่ะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนะ หลังจากน้ำเดือดนะเขาจะมีชั้นไขมันแบบนี้ค่ะฟองไขมันนะให้เราช้อนออกเลยค่ะ เราจะช้อนจนกว่าน้ำจะใสนะ นี่ค่ะให้เราช้อนเลยนะช้อนออก ให้เราหมั่นช้อนค่ะเราจะต้มปีกบนนะประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราต้มได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะมาใส่ส่วนของเนื้อค่ะ เดี๋ยวก็รอให้เขาเดือดค่ะ มาค่ะช่วงที่เรารอไก่สุกค่ะเราก็มาเตรียมส่วนประกอบตัวอื่นกันเลยค่ะเราก็จะมาหั่นส่วนของแครอทค่ะ แต่ก็จะหั่นแบบนี้ ผ่าครึ่ง ส่วนข้าวโพดอ่อนค่ะให้ใช้มือหักเป็นท่อนแบบนี้เลยค่ะ ถ้ายาวหน่อยเราก็หักประมาณสักสี่ท่อนถ้าสั้นก็สองสามท่อนพอนะ นี่ค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้ หักให้หมดเลยค่ะทุกอันนี่เราก็มาเตรียมส่วนของใบแมงลักค่ะเราก็เด็ดเลยค่ะ ใส่ยิ่งเยอะค่ะยิ่งหอมอร่อยค่ะ มาค่ะเราก็มาทอดส่วนของ พริกค่ะใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะน้ำมันร้อนนะใส่พริก นี่ค่ะพริกของเรานะ เปลี่ยนเป็นสีออกน้ำตาลแล้วนะให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ ถ้าเราใช้พริกทอดน้ำมันจะให้ความหอมมากกว่านะคะ ไม่มีจะใช้เป็นพริกที่เขาใช้อบก็ได้ค่ะได้เหมือนกันเลยนะ เมื่อไก่ของเราสุกแล้วค่ะมาใส่นี่เลยค่ะกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ กระเทียมกับหอมแดงไม่ต้องบุบไม่ต้องทุบนะคะใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลยค่ะ ให้เราใส่ทุกอย่างไปเลยนะแล้วเราก็จะ รอให้ผักสุกค่ะเมื่อผักเราเริ่มสุกนะ ให้เราเติมน้ำลงไป ให้เราคนดูค่ะประมาณว่าถ้าเราใส่ข้าวลงไปแล้วจะพอดีกันนะคะนี่เลยประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะให้เรารอให้เดือดค่ะ เมื่อทุกอย่างค่ะสุกดีแล้วนะเปื่อยแล้วค่ะสุดท้ายนี่เลยข้าวสวยค่ะเราใส่ไปเลย วันนี้ทำหม้อใหญ่เลยกินหลายคนทำหม้อขนาดนี้ก็ไม่เคยเหลือเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาปรุงรสค่ะเราใส่เกลือไปแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะตั้งแต่เราต้มไก่รสชาติก็จะออกเค็มแล้วก็จะหวานจากส่วนของน้ำต้มไก่อยู่แล้วนะ เรามาเพิ่มนี่เลยค่ะ น้ำปลา ผมจะใส่น้ำปลาประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะ ผงปรุงรสค่ะใช้ผงปรุงรสรสไก่สักหน่อยนึง แต่ความหวานนี่เขาก็มาจากไก่แล้วค่ะเพราะอุ๋ยใส่ไก่เยอะมากเลยนะผงปรุงรสสักหนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ เพิ่มรสนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะมาเวลาเราเสิร์ฟนะคะตักเลยค่ะ ใครชอบกินอะไรก็เลือกเอาเลยนะในนี้ หอมแดงเยอะๆไล่หวัดเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่ นี่เลยค่ะใบ แมงลัก แล้วก็โรยด้วยกระเทียม และตามด้วยพริกค่ะ แบบนี้เลย นี่เลยค่ะเมนูข้าวต้มไก่ทรงเครื่องของอุ๋ยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะนี่เลยข้าวต้ม